เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายกฤษคงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชน ผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จำนวน หกร้อยสามสิบเอ็ด ครัวเรือน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ตามที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ขอรับการสนับสนุนสิ่งของพระราชทาน จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน หกร้อยสามสิบเอ็ด ชุด ให้แก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัย เนื่องจากมีร่องมรสุมพาดผ่าน ทำให้เกิดฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลาก เข้าท่วมพื้นที่การเกษตร บ้านเรือน และทรัพย์สินของประชาชนได้รับความเสียหายจำนวน หกร้อยสามสิบเอ็ด ครัวเรือน ประกอบไปด้วยอำเภอหนองไผ่ มีบ้านเรือนและทรัพย์สินของราษฎร ได้รับความเสียหายจำนวน ห้าร้อยสี่สิบ ครัวเรือน และอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ มีบ้านเรือน และทรัพย์สินของราษฎร ได้รับความเสียหายจำนวน เก้าสิบเอ็ด ครัวเรือน รวมทั้งสิ้น หกร้อยสามสิบเอ็ด ครัวเรือน โดยขณะนี้อำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันสำรวจความเสียหายในด้านอื่นๆ และจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีการประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย และประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัย เพื่อให้ส่วนราชการ หน่วยงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง เข้าดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป